สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่อบเกลือค่ะ เมนูแสนอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ สูตรหมักไก่สูตรนี้รสชาติอร่อยเข้าถึงเนื้อในเลยค่ะ เนื้อไก่เนี่ยมีความนุ่มอร่อยหนังก็กรอบนะคะ ให้เพื่อนๆมาดูเนื้อไก่ของเราค่ะ เนื้อไก่เนี่ยฉีกออกมาจากตัวไก่นะคะ ง่ายๆ นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ สุกถึงเนื้อในกำลังดีเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงส่วนผสมกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมไก่ 1 ตัวนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,300 กรัมค่ะ เราจะผ่าไก่นะคะ ครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วก็แบะออกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะมาทำการหมักผสมไก่กันไว้ก่อนนะคะ มาม่าจะใช้ผงปรุงรสนะคะ อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของพริกไทยสามารถปรับรสเพิ่มได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผงขมิ้นค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เหล้าจีนนี่ก็จะเป็นตัวช่วยดับกลิ่นคาวไก่นะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับไก่อบเกลือของเราวันนี้ค่ะ จากนั้นนะคะมาม่าก็จะเติมเอาน้ำมันพืชลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ทำการคลุกผสมนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเครื่องปรุงนะคะ ทาให้ทั่วๆทั้งตัวไก่ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะคะ พยายามเอาส่วนผสมนะคะ ใส่ลงไปตรงด้านตรงท้องไก่ด้วยนะคะ แล้วมาม่าก็จะจับหงายไก่ไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกแรปหมักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเราก็จะนำไก่นะคะมาพลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็หมักผสมต่ออีกนะคะ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะ ผ่านไป1ชั่วโมงนะคะ ไก่ของเราก็หมักได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะนำไก่นะคะ มาใส่หม้ออบลมร้อนค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าจะเป็นเตาอบก็ได้นะคะ เพื่อนๆปรับวิธีเอานะคะ ตามที่สะดวกได้เลยค่ะ ส่วนของมาม่านี่จะใส่เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพราะว่าสะดวกแล้วก็ง่ายค่ะ ในส่วนของน้ำซอสหมักไก่ที่เหลือนะคะ มาม่าจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ใส่ลงไปในขั้นตอนแรกบนหนังไก่นะคะ สักเล็กน้อยก่อนค่ะ แล้วก็นำใส่หม้อทอดนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิในการอบนะคะ อยู่ที่ประมาณ 300 ฟาเรนไฮต์หรือ 150 องศา ใช้เวลาอยู่ที่ 30 นาทีค่ะ ครบ 30 นาทีแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็เอาน้ำซอสส่วนที่เหลือนะคะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ มาราดลงไปตรงช่วงของท้องไก่นะคะ ไก่ของเราจะได้มีรสชาติอร่อยทั่วๆกันค่ะ จากนั้นเราก็จะอบต่ออีก 30 นาทีค่ะ เนื่องจากไก่ที่เราอบวันนี้เป็นไก่ทั้งตัวนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ มาม่าก็จะอบอุณหภูมิเท่าเดิมเลยนะคะ ต่ออีก 30 นาที หลังจากครบเวลาค่ะ เราก็จะทำการพลิกกลับด้านไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำซอสที่เหลือนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทาให้ตรงส่วนทั่วๆหนังไก่นะคะ หนังไก่ของเราเนี่ยจะได้กรอบๆค่ะ เสร็จแล้วมาม่าก็จะอบอุณหภูมิเท่าเดิมเลยนะคะ 300 ฟาเรนไฮต์หรือ 150 องศาค่ะ แต่คราวนี้เราจะอบแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ไก่อบเกลือแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะ หนังไก่ในกรอบดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของน้ำซอสที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทออกมาค่ะ แล้วก็ตักเอาส่วนของน้ำมันส่วนเกินทิ้งไปนะคะ เราจะเหลือแต่น้ำซอสค่ะ เราสามารถนำมาทาลงบนไก่ที่เราอบเสร็จเรียบร้อยไว้ได้ด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มมาม่าก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ธรรมดาเลยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำจิ้มอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะ หรือว่าจะทานทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ โดยส่วนรวมแล้วนะคะ ไก่ของเราเนี่ยรสชาติอร่อยเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ เค็มกำลังดีเลยนะคะ ไก่ของเราก็จะมีความเปื่อยนุ่มอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ดึงออกมาเนี่ยแทบจะหลุดออกจากกระดูกเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆทานไม่หมดในวันเดียวนะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บไว้ได้นะคะ เอาไปต่อยอดทำเป็นสลัดไก่ก็ได้นะคะ สูตรนี้มาม่าเคยลองทำดูนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ